มามามาฟู่เป่าตัวน้อย ให้คุณลุงห้ากอดหน่อยนะ เอ๋ คุณลุงปากร้ายกล้ากอดเด็กด้วยอย่างนั้นหรือนี่ พี่กำลังดูถูกใครกันนะ มีลูกมาสองคนแล้วและไม่เข้าใจได้ยังไงกัน อาจารย์ซูจือหลินคะ นี่คือลูกสาวของคุณอย่างนั้นเหรอคะ เป็นหลานสาวของฉันน่ะนะ หลานสาวน่ารักใช่หรือเปล่าล่ะฟู่เปาเร็วเข้ารีบเรียกคุณป้าสิ คุณป้าคะสวัสดีค่ะอ๋อฟู่เปาสวัสดีจ้าหน้าร้านอาหาร เป็นอะไรทำไมถึงได้ทำหน้าขมแต่เช้ากันล่ะเนี่ย จือหลินอยากจะหย่ากับหนูนะคะ แถมแม่สามีของเขาก็สนับสนุนเขาเหมือนกัน เขาบอกว่าหนูไม่สามารถสอนหันหารให้ดีได้ หนูคิดว่าจือหลินเขารู้อยู่แล้วว่าในปีนั้นพวกเราสั่งให้หลี่เหมยวางยาเขานะคะ เขาจะรู้เรื่องนั้นได้ยังไงล่ะอีกอย่างหลี่เหมยเองก็หายไปตั้งนานหลายปีแล้ว เอาเถอะแต่ดูไม่ว่าแม่สามีของเธอจะใจร้ายจริงๆเลยนะ แม่จะพาไปที่ไซต์ก่อสร้างเพื่อไปตามหาจือหลินก็แล้วกันนะลูก ค่ะ เว่ยหวานเว่ยหวาน แม่คะ หนูคิดว่าพวกเรารีบไปกันเถอะนะคะ รู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ค่อยถูกต้อง ถุงพลาสติกนี่ทำไมมันถึงดูน่ากลัวแบบนั้นกันล่ะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันถึงได้รู้สึกว่าในถุงพลาสติกนั้น มีลมหายใจแปลกๆ เออ เออ อะไรกันอย่างเนี้ยทำไมในถุงใบนี้มันถึงได้มีกลิ่นแบบนี้กัน ไม่เป็นไรใช่หรือเปล่า เออเออไม่เป็นไรค่ะ พวกเรารีบไปกันเถอะนะคะ จือหลิน ซูจือหลิน นี่คุณทำอะไรของคุณนะ นี่จือหลินเซี่ยวหวานเป็นภรรยาของเธอนะ มีสามีที่ไหนหลีกทางแบบนี้กัน ผมก็แค่หลีกเลี่ยงในการที่เธอจะเข้ามากอดก็เท่านั้นเอง นี่คุณ เนอะนี่มันหลี่เหมยนี่นะ หลี่เหมยถูกฉันฆ่าตายไปเมื่อไม่กี่ปีก่อน ฟู่เป่าจะรู้ได้ยังไงว่าเธอหน้าตาเป็นยังไงนะ อาจารย์คะ คุณป้ารองของหนูเป็นอะไรไปอย่างนั้นเหรอคะ เธอถูกหลี่เหมยทำให้รู้สึกว่าหายใจไม่ออกนะสิ อากาศที่ตายไปแล้วของเธอก็แสดงอาการที่แย่ลง เออ ไม่มีอะไรหรอกนะคะ แค่รู้สึกว่ารู้สึกได้กลิ่นเหม็นนิดหน่อยนะ ให้ตายเถอะ หรือว่าจะเป็นถุงเมื่อครู่นี้นะ ถ้าว่าคุณไม่มีอะไรแล้วหรอกก็อย่ามารบกวนงานของผมเลยนะ ใครก็ได้ส่งแขกซะ เดี๋ยวก่อนนะจือหลิน ฉันยังพูดไม่เสร็จเลยนะ แขกทั้งสองท่านเชิญกลับไปด้วยเถอะครับ แม่คะ แม่กลับไปก่อนเถอะค่ะ เดี๋ยวหนูค่อยหาทางมาหาจือหลินใหม่ เอาละจือหลินเองก็ทำมากเกินไป ยังไงลูกก็อย่ายอมแพ้นะเข้าใจไหม ฟู่เป่าทำไมถึงได้รู้จักหลี่เหมยกันนะ หรือว่า ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะมีอะไรที่ไม่ธรรมดา หรือว่าฉันคิดมากเกินไปเองหรือเปล่านะ เว่ยหวานเว่ยหวาน เออผีมาแล้ว เสี่ยวอู่นายดูนั่นสิ ดูเหมือนว่าคุณป้า รองจะวิ่งหนีอะไรอยู่นะ205 205เป็นคุณป้ารองต่างหากไม่ใช่205นะ แม่คุณลุงรองกับแม่คุณลุงรองเป็น205ไม่ไม่ว่าจะนับยังไงมันก็ไม่เท่ากับ205หรอกนะ2บวก2เท่ากับ205โอ้พระเจ้าน่ารักจริงๆเลยนะเด็กน้อยคนนั้นอยู่กับนกแก้วด้วยล่ะ ว่าแต่ว่านี่เป็นลูกใครนะ น่าจะเป็นของอาจารย์ซูละมั้งดูสิเขากำลังทำนมผงด้วยล่ะ ดูเหมือนว่าอาจารย์ซูก็จริงจังกับเรื่องนี้มากเลยนั่นเนี่ย สวัสดีคุณป้าขี้เหร่กลับมาแล้วเหรอคะ เร็วเข้ารีบพาฉันเข้าสู่จิตวิญญาณของฉันซะไม่อย่างนั้น วิญญาณของฉันก็จะกระจัดกระจายนะ ไม่ต้องกังวลนะตราบใดที่อาจารย์ไม่ปล่อยให้เธอตายเธอก็ไม่ตายหรอกไม่ว่าเธอจะโดนแดดมากแค่ไหนก็ตามนะ ท่านอาจารย์อย่าพูดเสแสร้งเลยนะไม่อย่างนั้นจะถูกฟ้าผ่าเอาได้นะ เด็กอายุน้อยแค่นี้อย่าพูดจาไร้สาระสิ เอ๋มันได้ผลขนาดนี้เลยเหรอต้องเป็นเรื่องบังเอิญแน่ๆนะบังเอิญ ฟู่เปานมชงเสร็จแล้วนะรีบดื่มเถอะขอบคุณมากนะคะคุณลุงรอง ฟู่เปาหนูคิดว่าคุณลุงรองควรที่จะหย่ากับคุณป้าคนที่สองหรือเปล่าล่ะ ทำไมแต่งงานแล้วต้องหย่าด้วยอย่างนั้นเหรอคะ ฉันไม่เข้าใจเลยไม่เข้าใจผู้ใหญ่เลยจริงๆทำไมสุดท้ายแล้วถึงไม่อยากได้มันในเมื่อตั้งแต่แรกได้เลือกเอาไว้แล้วกันนะ เป็นเพราะว่าคุณป้ารองนะตั้งท้องกับคุณลุงนะสิดังนั้นพวกเราจึงได้แต่งงานกัน น่าเสียดายที่ฉันรู้ทีหลังว่าฉันถูกวางยาเพื่อให้ได้นอนกับเว่ยหวานในคืนนั้น แล้วทำไมคุณป้ารองถึงได้มีพี่จือซีอยู่ในท้องล่ะคะ คุณลุงรองชอบคุณป้ารองหรือเปล่านะคะ ก็ไม่ได้ชอบหรอก คุณลุงรองไม่ชอบคุณป้ารอง แต่ว่าดันมีลูกด้วยกันเนี่ยนะ คุณลุงรองเป็นผู้ชายไม่ดีอย่างนั้นเหรอคะ ไม่เป็นไรนะคะคุณลุงรองฟู่เป่าเข้าใจ ไม่สิเธอจะเข้าใจได้ยังไงกันล่ะ ฟู่เป่าตัวน้อยยังไงก็ มาอยู่กับคุณลุงห้าดีกว่านะลุงห้ากำลังจะออกจากสถานที่ก่อสร้างพวกเราไปกันเถอะ เดี๋ยวจะพาไปที่อื่นนะจะได้ไปเล่นอย่างอื่นกัน สถานที่ก่อสร้างเป็นสถานที่แบบไหนกัน คนขี้เกียจเนอะไม่สมควรจะเข้าไปในนั้นหรอกเนอะ ทำไมล่ะฟู่เป่าของเราไม่ใช่คนเกียจคร้านสักหน่อยฟู่เป่าเนอะเป็นเด็กตัวน้อยนะ ใช่แล้วฟู่เป่าไม่ใช่คนเกียจคร้านนะ ตรงนั้นนะดูเหมือนว่าจะมีสวนสนุกสำหรับเด็กที่สร้างขึ้นใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวคุณลุงห้าจะพาหนูไปที่นั่นก็แล้วกันนะ คุณลุงห้าคะ นั่นมันอะไรนะคะ นั่นก็คือแผ่นภาพฟินิกซ์ประติมากรรมอะนะ ฟู่เปามีบางอย่างซ่อนอยู่ในรูปปั้นนั่น เธอลองถามคุณลุงคนที่ห้าสิว่าเขามีค้อนขนาดใหญ่หรือเปล่า พวกเราจะลองเปิดมันออกมาดู คุณลุงห้าคะ คุณลุงมีค้อนขนาดใหญ่พิเศษหรือเปล่านะคะ ช่วยหาให้ฟู่เป่าหน่อยได้ไหมอ๋อ ฟู่เป่าเองก็ชอบค้อนเหมือนกันอย่างนั้นเหรอเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะ คุณลุงห้าน่ะเป็นคนที่มีเครื่องมือที่สมบูรณ์ที่สุดในประเทศ และมีค้อน4,000 อันที่ไม่เหมือนใครในประเทศนี้เลยล่ะ เธอกำลังทำอะไรของเธออยู่นะ ดูค้อนสิ เสี่ยวซูเปาหยิบอันนั้นแล้วก็จัดการตอกรูปปั้นได้เลยนะ นี่ฟู่เป่าชอบมันหรือเปล่านะ นี่นะเป็นเครื่องมือชนิดพิเศษที่สั่งทำเลยนะ คุณลุงห้าคะ หนูขอยืมค้อนนี้หน่อยก็แล้วกันนะคะ โอ้เว้ฟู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 เปา ระวังด้วยนะ เออ นั่นมัน